จากอยุธยาถึงกรุงธนบุรี คลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 5 แล้วนะขอรับที่วัดอรุณ ราชวราราม ราชวรมหาวิหาร หรือที่เรียกสั้นๆว่าวัดอรุณ ข้ากระผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะรู้จักที่นี่เป็นอย่างดี เพราะว่าเป็นวัดสำคัญคู่บ้านคู่เมืองมาช้านาน แถมยังตั้งเด่นเป็นสง่าริมแม่น้ำเจ้าพระยา จนกลายเป็นสัญลักษณ์ความสวยงามที่ประจักษ์ต่อชาวโลก อีกทั้งยังเป็นสถาปัตยกรรมที่งดงาม มีอายุมากกว่า 100 ปี โดยมีความเชื่อว่าหากใครได้มาไหว้พระที่วัดอรุณ ชีวิตจะรุ่งโรจน์ทุกคืนวัน วันนี้ข้ากระผมเลยถือโอกาสพาอเจ้าและคุณพระทุกๆท่าน มารับชม พร้อมทำความรู้จักวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารกันให้มากขึ้นนะขอรับ วัดอรุณมีชื่อเดิมว่าวัดมะกอกนอก แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดแจ้งหลังจากที่สมเด็จพระเจ้าตากสินเสด็จมาถึงที่นี่ในยามเช้านะขอรับ ในสมัยกรุงธนบุรีนั่นเอง วัดแห่งนี้ถือเป็นวัดประจำรัชกาลที่ 2 เนื่องจากในขณะที่พระองค์ทรงดำรงตำแหน่งเป็นวังหน้าในรัชกาลที่ 1 นั้น พระองค์ได้ประทับอยู่ที่พระราชวังเดิมแห่งนี้และได้บูรณปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้เป็นการใหญ่ และพระองค์ยังได้เปลี่ยนชื่อจากวัดแจ้งมาเป็นวัดอรุณราชธาราม และเปลี่ยนเป็นวัดอรุณราชวรารามในสมัยรัชกาลที่ 4 พระปางวัดอรุณที่โดดเด่นอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งองค์ที่เห็นปัจจุบันไม่ใช่องค์พระปางเดิมที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะขอรับ องค์เดิมเนี่ยมีความสูงเพียงแค่ 16 เมตรเท่านั้น แต่พระปางที่เห็นกันในปัจจุบันมีการต่อเติมขึ้นมาใหม่ในรัชกาลที่ 3 เมื่อคราวที่ทรงปฏิสังขรณ์วัดอรุณใหม่หมดทั้งวัด พระปางองค์ที่บูรณะใหม่จึงมีความสูงจากฐานถึงยอด 81.85 เมตร ที่น่าทึ่งก็คือการที่จะสร้างพระปางสูงใหญ่ใกล้ริมแม่น้ำขนาดนี้ และยังคงแข็งแรงมาจนถึงทุกวัน แสดงว่าช่างฝีมือในสมัยนั้นไม่ธรรมดาเลยนะขอรับ จากความงดงามของสถาปัตยกรรมด้านนอก สู่ความศักดิ์สิทธิ์ด้านในกันขอรับก้าวเท้าเข้ามาในวิหารน้อยหรือว่าวิหารหลังเก่าสันนิษฐานว่าถูกสร้างมาพร้อมๆกับโบสถ์น้อยนะฮะที่อยู่ด้านข้างกันตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ปัจจุบันเนี่ยเป็นที่ประดิษฐานพระธาตุจุฬามณี เป็นพระเจดีย์ขนาดใหญ่หล่อด้วยโลหะ มีรูปปั้นท้าวจตุโลกบาลยืนเฝ้าพระเจดีย์อยู่ทั้ง 4 มุม เมื่อครั้งอดีตนะขอรับวิหารน้อยแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตเมื่อครั้งที่อัญเชิญมาจากเมืองเวียงจันทร์ประเทศลาว โดยได้ประดิษฐานนานอยู่ถึง 5 ปี ตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเลยขอรับ นอกจากนี้ยังมีพระแท่นบรรทมของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย อยู่ด้านในวิหารน้อยด้วยขอรับ มาสักการะทั้งทีต้องสักการะทั้งพระธาตุเจดีย์และพระแท่นบรรทมนะขอรับ เพื่อความเป็นสิริมงคล
And unkindness of ravens, a murder of crows. Where those words come from, sure somebody knows.
Somebody knows the specific.
ลัดเลาะมาอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ขอรับ ตรงนี้เป็นพระอุโบสถหลังเก่าของวัดอรุณ หรือที่เรียกว่าโบสถ์น้อย ภายในประดิษฐานพระประธาน มีชื่อเรียกว่าหลวงพ่อรุ่งมงคลนั่นเองขอรับ วิธีขอพรให้ศักดิ์สิทธิ์และสำฤทธิ์ผลณวัดอรุณ ก็ต้องไหว้พระก่อนไหว้เจ้านะขอรับ ด้านหลังเป็นที่ประดิษฐานพระบรมรูปหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสิน ให้ผู้ที่มาเยือนได้สักการะด้วยนะขอรับ ตรงนี้จะเป็นพระแท่นบรรทมที่เชื่อว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยท่านมาประทับเมื่อปลายรัชกาลนะขอรับ สายมูเตลูก็มาลอดพระแท่นเพื่อล้างอาถรรพ์หนุนดวงเสริมโชค ต่อดวงชะตาได้ขอรับข้ากระผมมาแล้วก็ต้องลองขอรับ ลอดไป3 ครั้งขนลุกสู้สู้เลยขอรับกสาธุขอให้พรนั้นสำฤทธิ์ผลด้วยขอรับ ตรงนี้เป็นพระบรมรูปหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินและทางด้านซ้ายของรูปหล่อเป็นที่ตั้งศาลสถิตดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยขอรับ นี่แหละขอรับ เข้ามาไหว้แล้วก็กราบสักการะบูชา และยังมีพระราชปณิธานของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยขอรับ ที่ตั้งเอาไว้อยู่ภายในพระอุโบสถน้อยหลังนี้นี่แหละขอรับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดอรุณยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะขอรับ เราลัดเลาะมาตรงนี้เลยดีกว่า ที่ตั้งของพญายักษ์วัดแจ้ง เป็นพญายักษ์คู่แรกของสยามประเทศ ยืนเฝ้าซุ้มประตูยอดมงกุฎอยู่นี่เองขอรับ เราก็มาไหว้ยักษ์วัดแจ้งเราก็ต้องลอดซุ้มประตูยอดมงกุฎด้วยนะขอรับ สายมูเตลูเนี่ยเขาบอกว่าใครที่มาลอดซุ้มประตูยอดมงกุฎสามารถจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เลยขอรับ มาแล้วก็ต้องลอดขอรับอาสาธุลัดเลาะเข้ามาแล้วนะขอรับก็จะผ่านมาถึงพระอุโบสถของวัดอรุณที่มีความงามไม่แพ้ที่ไหนๆเลยนะขอรับ พระอุโบสถวัดอรุณสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 2 เป็นอาคารยกพื้นสูง หลังคารถ2ชั้น มุงด้วยกระเบื้องสีเหลืองขอบเป็นกระเบื้องสีเขียวใบไม้ช่อฟ้าบริกาหางหงลงลักปิดทอง ประดับกระจกไม่มีกำแพงแก้วแต่มีพระระเบียงแทน โดยหลังเดิมสร้างตามแบบสถาปัตยกรรมสมัยอยุธยาตอนปลาย แต่ก็ถูกเพลิงไหม้และในรัชสมัยรัชกาลที่ 5 จึงโปรดเกล้าให้ปฏิสังขรณ์จนดีดังเดิม รวมทั้งบูรณะจิตรกรรมภายในใหม่ แต่คงเขาของเดิมเอาไว้ให้มากที่สุดและพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่รอบระเบียงคดมีทั้งหมด 120 องค์ขอรับ เข้ามาที่ภายในพระอุโบสถกันขอรับ ภายในพระอุโบสถมีพระประธานที่ชื่อว่าพระพุทธธรรมมิกราชโลกธาตุดิลก เป็นพระพุทธรูปปางวิชัยศิลปะแบบรัตนโกสินทร์ประดิษฐานอยู่เหนือแท่นไพที บนฐานชุกชี กล่าวกันว่ารัชกาลที่2ทรงปั้นหุ่นพระพุทธรูปด้วยฝีพระหัตถ์พระองค์เอง อีกทั้งรัชกาลที่4ทรงได้อัญเชิญพระบรมอัฐิของรัชกาลที่2มาบรรจุไว้ในพระราชอาสน์ของพระพุทธธรรมมิกราชโลกธาตุดิลกนี้ด้วยนะขอรับ นอกจากนี้ยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังทั้ง4ด้าน เป็นภาพพุทธประวัติ มารผจญและเวสสันดรชาดกด้วยขอรับ อีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ขอรับตรงนี้เป็นพระวิหารของวัดอรุณนั่นเอง โดยพระวิหารเนี่ยประดิษฐานพระประธานที่มีชื่อว่าพระพุทธชัมพูนุชมหาบุรุษลัคนาอดิสายานุบพิตรเป็นพระพุทธรูปปางมวิชัยหน้าตัดกว้าง6 ศอก หล่อด้วยทองแดงปิดทอง มีประวัติกล่าวว่ารัชกาลที่3โปรดเกล้าให้หล่อขึ้นมาพร้อมๆกับพระประธานในพระอุโบสถของวัดสุทัศน์นครรับและมีเรื่องเล่านะฮะได้เล่ากันว่าพระภิกษุรูปหนึ่งนะฮะที่ดูแลวิหารหลังนี้ในช่วงที่กำลังปิดวิหารก็ได้พบกับแสงประหลาดนะขอรับอยู่ที่เศียรพระรูปนี้จนในที่สุดก็ปรากฏว่ามีพระธาตุอยู่ภายในเศียรพระนั่นเองขอรับเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะขอรับสำหรับวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารนั่นเองสำหรับใครที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถมาเที่ยวด้วยตัวเองได้นะขอรับจะมาแบบเทรนใหม่ก็ได้นะขอรับตอนนี้มาเที่ยววัดอรุณคือการใส่ชุดไทยเดินเที่ยววัดก็เช่าชุดไทยได้เลยนะฮะราคาเริ่มต้นอยู่ที่200 บาทเช่าได้ถึง 2-3 ชั่วโมงเลยแล้วก็วัดอรุณเปิดให้บริการทุกวันเนี่ยตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นเลยขอรับคนไทยเข้าฟรีต่างชาติ 50 บาทเท่านั้นขอรับในคราหน้าที่นี่กรุงเก่าจะพาไปลัดเลาะที่ไหนในเมืองบางกอกโปรดติดตามที่นี่กรุงเก่าเอาไว้ในวันนี้ข้ากระผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามสวัสดีขอรับ